หมดเน่หมดนี่เนี่ยมาตรัสนะ
อ่าถ่ายวิดีโอด้วยนะถือไว้ อ่าถือไว้อืม
โมเลื่อนเลื่อน
ถ่ายถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อย
ซิกลี่ซิกลี่
มาซ้ายขวาฝั่งนี้ด้วยครับ เพราะว่าจะได้ balance ครับจะได้สวย ไอ้พระอาจารย์อยู่ข้างบนครับ แล้วโยมอยู่
โยมจิตตะ
ซ้ายขวามาฝั่งนี้ได้ด้วยนะครับ เปิดตรงกลางครับเพราะว่าจะได้มองเห็นเจดีย์ทองครับ
มา หนึ่งสองซ้ายก่อน
เอ่อออกออกซ้ายขวาเลยครับ ออกแบบหน้ากระดานนะครับ ออกออกหน้ากระดานใช่เปิดนั่นแหละออกหน้ากระดานครับ เพราะว่า จะได้ จะได้เห็นหน้าทุกท่านแล้วก็สวยครับ
ทำล็อกล็อก
กันไหมโยมสอง
ไม่สวย
อ่ะได้ครับ มองกล้องนะครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งเดี๋ยวขออีกกล้อง หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง อ่ะครับผมเรียบร้อยครับ
อ่า thank you thank you
เสร็จแล้วเราก็มาใส่รองเท้าครับเดี๋ยวเดินเข้าข้างในครับ
อืม
เพราะว่ามีอีกสองจุดหลักๆเลยครับ
อืม
อยากพาไปต้นอนันตโพแล้วก็กุฏพระศิวลีครับ
อืม
หลักๆไม่อยากให้พลาดครับ
อืม
ลืมหมดแล้ว มาอยู่มาอยู่ปากช่องนาน
อืม
ติ๊กภาษามัด
วัดพระเชตวัน อืม อืม
นะครับเดี๋ยวเรามาด้านในครับเชิญนะครับนิมนต์ พระคุณเจ้าครับนิมนต์ครับ
อ่าเดินเลย
มาเลยครับเดินมาเลยครับ
อ่าตามมาตามมา อืม
กว่าจะรอบ คำมือก็ดี
ใครที่เดินช้ามาก่อนได้เลยนะครับ มาก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวมีอีกสองจุดหลักๆครับ
อ่าค่อยๆเดินนะโยมนะ อืม เอารถรถรถเอ่อคนคนคนไม่สบายรอรถก่อน เออรอรถก่อนแม่ รอรถก่อนรอรถก่อน